เทคนิคนี้หมอทำมาตลอดเกือบ 20,000 เคส การเกิดไต การเกิดผังผืด มันจะแทบไม่เกิดขึ้นเลย มันเย็บยากมากเลยนะ มันจะต้องมีการตัดแต่งเนื้อปากที่เป๊ะและพอดีจริงๆ
บีพาวมาแชร์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ Beproud ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ หมออาร์มนะครับ นายแพทย์กิตภวิทย์ พสุจรัสพงศ์นะครับ เป็นเจ้าของคลินิก Beproud แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานปากกระจับปีกนางฟ้าสำหรับคนไข้ทุกๆคนเลยนะครับในการเย็บแผลนะครับหลังผ่าตัดเนี่ยผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันมีเทคนิคในการเย็บหลายเทคนิคมากๆเลยนะครับวิธีที่เย็บของผมเนี่ยจะเป็นการเย็บที่เขาเรียกว่าเย็บแบบ continue คือเย็บแบบต่อเนื่องกันไป เป็นการเย็บแบบ infinity stitch นะครับคือการเย็บลักษณะแบบนี้มันจะต่างกับการเย็บทั่วๆไปตรงที่ว่าเราจะต้องมีการตัดแต่งเนื้อปากที่เป๊ะและพอดีจริงๆ แล้วทำไมหมออาร์มเลือกเทคนิคนี้ล่ะทั้งที่จริงๆแล้วมันเย็บยากมากเลยนะ มันต้องตัดเนื้อพอดี จากประสบการณ์ของผมที่ผมเย็บแผลริมฝีปากที่ผ่านมาเนี่ย เราแต่งเนื้อให้พอดีจริงๆเนี่ย พอเย็บแผลไปยังไง พอตัดไหมเนี่ย ทรงปากเนี่ยคลายตัวน้อยกว่าปกติ สำคัญกว่านั้นก็คือการเกิดไต การเกิดผังผืด มันจะแทบไม่เกิดขึ้นเลยครับรวมถึงถ้าตัวคนไข้เองเนี่ยมีการดูแลตัวเองอย่างดีนวดปากสม่ำเสมอเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยออกมาเนี่ยคุณจะได้ทรงกระจับที่มันพอดีสำหรับคุณ มีความละมุน มีความพอดี มีความหวาน รวมถึงไม่ได้มีเนื้อเกินปลิ้นออกมาให้คุณเห็นนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำปากกระจับนะครับแล้วก็ยังมีความลังเลหรือมีความสงสัยนะครับวันนี้หมออาร์มได้มาแชร์เรื่องของประสบการณ์ในเทคนิคที่หมอทำเทคนิคนี้หมอทำมาตลอดเกือบ 20,000 เคสใน 5 ปีเต็มเลยนะแล้วผมเห็นเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยมันดีกับคนไข้ทุกๆคนจริงๆใครดูคลิปนี้อยู่แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้เป็นประโยชน์สำหรับคุณก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ